สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแหนมนะคะแหนมนี่ค่ะแต่ว่ามันจะมีที่นี่ที่ออสเตรเลียเขาจะมีผงแหนมแต่ก็มาจากเมืองไทยค่ะนี่ค่ะ ผงทำแหนมนะคะก็ ทำหมูนะคะหมูนี่ค่ะ หมู ครึ่งกิโลนะคะ500 กรัมนะคะ หมูครึ่งกิโล500 กรัมนะคะแล้วก็กระเทียม นี่1 ขีดค่ะนี่ กระเทียมตำละ กระเทียม1 ขีด แล้วก็ หมู ครึ่งกิโลนะคะแล้วก็มีผงแหนมนะคะ ใส่หมดเลยผงแหนม เดี๋ยวนี้เขาวิวัฒนาการมากเลยค่ะก็แค่เอาผงแหนมลงไปนี่ค่ะ ผงแหนมแล้วก็อันนี้ก็คือ เกลือแหนมค่ะนี่สำหรับใส่นะคะ มันเป็นอะไรที่ง่ายๆเลยนะคะแค่นี้ค่ะแล้วก็คลุกนะคะ คลุกแล้วก็มี ใส่พริกไปด้วย ใส่พริกไปได้ 4-5 เม็ดค่ะ แล้วก็คั้นมันง่ายมากเลยใช่ไหมคะ มันง่ายมากเลยสำหรับ การทำแหนมที่นี่ เนาะ นี่ค่ะคั้น คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แค่นั้นเองมันก็ไม่ยากอะไรเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ คลุกนานหน่อยเนาะเพราะว่า กระเทียมขีดหนึ่งคงโอเคถ้าใส่ไปมากมันก็จะ พอดีไม่มีหนังหมูนะคะก็ใส่แค่นี้ ค่ะก็คือซองหนึ่งก็ สำหรับหมู ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ เอาไว้ ที่เนี่ยเขาบอกว่ากินได้เลยพรุ่งนี้ก็กินได้เลยนะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายเนาะค่ะ กินได้เลยภายในวันเดียว แต่ว่าเพราะว่าเราเอาทอดไงถึงจะกินได้วันเดียวก็ไม่เป็นไร ก็ คลุกนะคะคลุกเข้าไป เขาบอกนะคะเขาบอกว่า สมัยที่พ่อแม่อยู่เนาะเขาบอกว่า คลุกจนให้มันเหนียวจนไม่ติดมือนะคะ คั้นให้มันได้ คือเป็นกับมือเลยก็คือ คลุกเสร็จแล้วให้มัน ไม่ติดมือแต่ตอนนี้มันไม่ได้เพราะว่าเราใส่ถุงมือเนาะ เราใส่ถุงมือก็คือ ดูนะคะว่าเนื้อหมูครึ่งกิโล นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีห่อเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาถุงมาห่อค่ะ นี่ค่ะก็จะให้เป็นได้2 ถุงนะคะ แหนมครึ่งกิโลห่อได้2 ถุง ค่ะ แบ่งไว้แล้วค่ะแบ่งละเดี๋ยวจะใส่ถุงให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูตอนต่อไป โอเคค่ะมาต่อค่ะนี่ค่ะ ก็ทำแล้วได้2 ถุงแค่นี้ค่ะถุงละ2 ขีดครึ่ง นี่ค่ะ เราทำกันแบบ ก็คือทำแล้วก็ห่อแน่นๆเลยนะคะบี้ บี้ให้มันแน่นๆอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ นี่ ถ้าใส่หนังหมูมันก็จะได้เยอะกว่านี้แต่ว่า หนังหมูไม่ได้ไปซื้อค่ะ เพราะว่า ไม่มีเวลาไปซื้อหนังหมูเลยเนาะนี่ค่ะ นี่อันนี้ก็เราก็ ทำให้มันแน่น เหมือนกับเราทำอะไรนะแหนม ทำลูกชิ้นนะคะทำลูกชิ้นก็ตีอันนี้ก็หมูที่ หมูมีแต่เนื้อเลยนะคะอันนี้ไม่มีหมูมีมันจะมีแต่เนื้อเลยเนาะ ค่ะนี่แหละ ให้มันเต็มเลยนะคะถ้ามันเหลือนี่เราก็ พยายามเอาลมออก ลมออกให้มันไปตรงนี้เนาะ เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ เปิดลมออกเวลาเนี่ย ถุงให้ลมออกแล้วค่อยดันไปอีกนะคะ ดันไปอีก แล้วก็ค่อยๆดัน ค่ะเนาะ ต่อกัน แล้วก็ มันแน่นๆเลยนะคะแน่น นี่ค่ะ ห่อเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ห่อเหมือนกัน นี่ค่ะ รู้สึกว่าไม่เท่ากันนะ อันหนึ่งเล็กอันหนึ่งใหญ่นี่ค่ะ ห่อไปแล้ว เรียบร้อยค่ะ นี่ไง นี่ ได้2ถุง นี่ค่ะเสร็จแล้ว อันนี้คือครึ่งกิโลนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะแหนม